สวัสดีครับ มาพบกับ MITSUBISHI TRITON Plus นะครับ สองจุดสี่ ดีเซลครับ เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะ ออกรถจัดโอน หนึ่งหมื่น บาท ครับประกันก็จ่ายตามความเป็นจริงแล้วผ่อน แปดสิบสี่ งวด เจ็ดพันสามร้อย ครับ หรือ เจ็ดสิบสอง งวด เจ็ดพันแปดร้อย ครับ รถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่มีชนหนักครับ เป็นรุ่นพัดนะฮะ ตัวยกสูง มีกล้องมองหลังพร้อมนะครับ ตัวท็อปสุดเลย รถสวยบางเดิมนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้น เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ สองพันสี่ ซีซี เกียร์ธรรมดาครับ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์แบ็ก เอ บี เอส มีจอกล้องถอยพร้อม มันเบาะผ้านะฮะ เบาะสวย เบาะสวยสะอาดเรียบร้อยครับ ไม่มีขาด ไม่มีแตก แคปเปิดได้นะครับ สภาพก็พร้อมใช้งาน เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เครื่องเกียร์ปกตินะครับ ขับทางไกลสบายครับ เราเช็คทุกระบบให้เรียบร้อยแล้ว สนใจดูรถได้ที่เขตบางบัวทองนะครับ แยกไทรน้อย นนทบุรีครับผม หรือจะดูรถคันอื่นๆเพิ่มเติมตามหน้าโปรไฟล์เพจ Facebook YouTube TikTok ได้เลยครับ สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ครับ